สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันที่เก้า เดือนหนึ่งจ้ามกราสองห้าหกแปดจ้ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับโพลฮานอยมัดรวมมื้อวานจ้าวันที่แปด สำหรับน้อยมัดรวมเด่นไปที่ สามหก วิ่งลูดจ้ากันหนึ่ง สำหรับสามตัวบนรอบเฉพาะกิจ ห้าเจ็ดเก้าผาดไปล่างสามหนึ่งสำหรับสามหนึ่งเข่าหนึ่งสามจะเน้นๆเลยรอบเฉพาะกิจล่างจ้าสำหรับสุดกันสุดกันของเราจับคู่เข่าเนาะจับคู่เข่าสุดกันเนาะจะเน้นๆสำหรับสุดเด่นเด่นสามสุดสามมา รอบพิเศษจะเจ็ดสามสองตัวเดิมของวันที่เจ็ดจ้ะโอ้โหเจ็ดสามสอง ดีนะบอกตัวเดิมสามสองสามเนาะ มาเจ็ดสามสองสำหรับสามสองจับคู่พลาดไปจ้าพิเศษบนเข้าเด่นสามจุดสามจ้าสองตัวล่างสามแปดจะพิเศษเด่นมาขบบนล่างจ้า เด่นสามจุดสามของเราเด้งบนเด้งล่างแต่จับคู่พลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะรอบพิเศษเด่นสามจุดสามมาจับหายถึงสามเจ็ดมาสามแปดจ้า อ่ารอบปกติจ้า แปดหนึ่งห้าชุดกันมีหนึ่งจ้าจับเลขไปบ่ถึงหนึ่งห้าอีกอันก็หนึ่งศูนย์โอ้โห ปกติสิบ่เอาหนึ่งศูนย์สิขามหนึ่ง ขามหนึ่งศูนย์มาหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เป๊ะหนึ่งหาพอดี เมื่อนี้เอาหนึ่งศูนย์มาหนึ่งหาจ้าหนึ่งสี่ก็พลาดไปหนึ่งสามก็เสียดไปสำหรับชุดกันของเฮาจ้า เด่นหนึ่งมา ลางเจ็ดเก้าพลาดไปจ้า อ่าสำหรับรอบ Vip จะสองเก้าหนึ่ง อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด่นเลข เด่นชุดกันมาเนาะแต่จับไปบ่ถึงเนาะจากเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะจะลางเจ็ดสองพลาดไปอ่าสำหรับสุดสามตัวของเฮากะพลาดไปเนาะจ้า อันนี้คือผล ฮานอยของวันที่แปดเนาะสำหรับน้อยมัดรวมของเฮามื้อนี้เนาะจะจับคู่เขาแค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียวเนาะเด่นของเฮามาเนาะจะเด่นสามจุดสามมาแต่จับปูพลาดไปโอ้โหสามสองสามแปดจ้ะสำหรับเด่นชุดกันก็ถือว่ามาแต่จับคู่พลาดไปโอ้โหมื้อนี้จับคู่เขา แค่คู่เดียวเนาะจับ จับพลาดไปหลายคู่อยู่เด้อนี่ฮานอยมัดรวมเมื่อวานแล้วจ้ะอ่ะสำหรับวันที่เก้าตามรุ่นกันต่อจ้า ส่วงปังกับปังคักปังแน่ ส่วงพลาดกับพลาดคักพลาดแน่เนาะโอ้โหรออาสเคียดเลยมาแบบนี้ สำหรับมัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่นเก้ากับศูนย์วิ่งลูดจ้ะ อ่ะเก้ากับศูนย์มาเอาศูนย์กับเก้าจ้ะตัวเดียวกันเนาะ จับคู่เด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์มีตามนี้เลย สำหรับเด่นเก้าวิรุธเก้าจะจับคู่มี สำหรับแนวทางของแอดจอยมื้อนี้คือได้เลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์อยู่เด้อจ้ะ ชนหน่อยเด้อจ้ะสำหรับเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ มื้อนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลให้ศูนย์ศูนย์ละกันเนาะ เป็นเลขเด่นพอดีเนาะจ้ะ ซาอ่า ตัวกันจ้ะสี่มี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ตามด้วยสี่เก้าสามตัวบน หนึ่งสี่หกคู่สุดท้าย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ สามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่คู่สุดท้ายจ้ะหนึ่งสี่หกกับคู่แรก เก้าศูนย์สี่ กันจ้ะ สี่แปดสี่เก้าเบิ้ลศูนย์ศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสอง ศูนย์สองศูนย์สาม สำหรับห้าน้อยมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง Vip จะสำหรับมัดรวมนี่ก็ เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะจะสำหรับมัดรวมของเฮาเนาะจะแนวทางของแอดจอยคือสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจะมัดรวมกับแยกน้อยจ้า ถือว่าตอบโจทย์เนาะขอมือนี้ก็ค่อยมาปังๆละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้โชคโชคมันมันเฮงๆปังๆรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า